คารวะฝ่าบาท
น้องหยาง ผู้ปกครองแคว้นอาลู่ และแม่นางจิ้งจอก เจ้าไม่จำเป็นต้องสุภาพ ข้าหวังว่าเจ้าจะไม่ขุ่นเคืองที่ข้ามาโดยไม่ได้รับเชิญ
มันเป็นเกียรติที่ท่านมาที่นี่ด้วยตัวเอง ฝ่าบาท
ดีเลย
ฝ่าบาท เชิญเข้าไปคุยข้างใน
องค์รัชทายาทมาที่นี่วันนี้มีเหตุผลอะไร
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่โต ข้าแค่ได้ยินว่าหนึ่งในลูกศิษย์ของน้องหยางได้รับบาดเจ็บโดยคนทรยศ ข้าเป็นห่วงเขา ดังนั้นข้าเลยมาดู
หืม ท่านมาที่นี่เพื่อหลินเหนียนเหรอ
นี่คือยาเม็ดฟื้นฟูกระดูกระดับ8 เชิญรับไว้
อะไรนะ ยาเม็ดระดับ8เจียงอี้หลงคนนี้ทำเพื่อชนะใจของหยางเฉินขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่คือ
ถ้าเจ้าต้องการยาอายุวัฒนะนี่ ข้ากลัวว่าเจ้าจะพัวพันกับองค์รัชทายาทในอนาคต
แต่สำหรับอาการบาดเจ็บของหลินเหนียน ยาอายุวัฒนะระดับ 8 มีประโยชน์อย่างยิ่ง
หยางเฉิน ยังไม่ขอบคุณองค์รัชทายาทอีก หยางเฉินปฏิเสธองค์รัชทายาทไปก่อนหน้านี้ ถ้าเขายังปฏิเสธอีกคราวนี้ เขาคงจะโง่นิดหน่อย ทันทีที่ล่วงเกินองค์รัชทายาท หยางเฉินอาจไม่สามารถออกจากเกาะไร้ขอบเขตแบบมีชีวิตได้ แม้แต่คนใหญ่คนโตคนนั้น อาจไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้
ข้าซาบซึ้งในน้ำใจขององค์รัชทายาทจากหัวใจ
ผู้ปกครองแคว้นอาลู่ คนจากตระกูลปีศาจอัคคีและตระกูลชูรา จู่ๆก็มารวมตัวกันด้านนอก กำลังตะโกนให้เราส่งตัวหยางเฉินให้
อะไรนะ
พวกเขากล้าดียังไง พวกเขาแม้แต่กล้ามายุ่งกับสหายของข้า พาข้าไปดู
ฝ่าบาท อย่าโกรธไป แค่ตระกูลชูราและตระกูลปีศาจอัคคี องค์รัชทายาทไม่จำเป็นต้องออกโรง เมื่อถึงเวลา ท่านและหยางเฉินจะรอดูสิ่งที่เกิดขึ้นด้านใน และข้าจะไปดูก่อน
ก็ดี เช่นนั้นข้าก็ขอขอบคุณผู้ปกครองแคว้นอาลู่
ข้าคนเดียว ตระกูลชูราและตระกูลปีศาจอัคคีจะไม่เชื่ออย่างแน่นอน แต่ยิ่งทะเลาะกันยิ่งดี ในตอนที่สถานการณ์ควบคุมไม่ได้ องค์รัชทายาทจะออกโรงอย่างแน่นอน แล้วมาดูกันว่าพวกเจ้าทุกคนจะลงเอยยังไง
ยิ่งดี อาลู่ต้องการใช้ข้าเพื่อกำจัดตระกูลปีศาจอัคคีและตระกูลชูรา
เจียงอี้หลงไม่ใช่คนธรรมดา ดูเหมือนเขามองความคิดของผู้ปกครองแคว้นอาลู่ออก
หยางเฉิน ไสหัวออกมา เขาต้องให้คำอธิบายแก่ตระกูลปีศาจอัคคีและตระกูลชูรา
ประมุขตระกูลชูรา กู่เต๋า
กล้าดียังไง ที่ตีนของราชสำนัก เจ้ารุมล้อมด่านจี้โจวของเราอย่างเปิดเผย เจ้าเอากฎของราชสำนักไปไว้ที่ไหน
ผู้ปกครองแคว้นอาลู่ เราไม่มีปัญหากับท่าน เราหวังว่าท่านจะส่งตัวหยางเฉินมา ใช่แล้ว เรามีความบาดหมางกับหยางเฉิน ซึ่งไม่เกี่ยวกับกฎของราชสำนัก ดังนั้นท่านอย่ามายุ่งเรื่องนี้ดีกว่า
ข้าเกรงว่าท่านไม่สามารถรบกวนองค์รัชทายาทได้ แต่เท่าสองคนนี้ต้องคิดว่าข้ากำลังโกหก และถ้าพวกเขาเข้าไปข้างใน พวกเขาจะพบกับองค์รัชทายาทโดยบังเอิญ ถ้าอย่างนี้ องค์รัชทายาทจะสามารถสะสางความบาดหมางระหว่างหยางเฉินและตระกูลปีศาจอัคคีกับตระกูลชูราได้ และในเวลาเดียวกัน ก็สะสางปัญหาใหญ่ของจี้โจวของข้าด้วย
โกหก นางคิดว่าองค์รัชทายาทจะมาหาหยางเฉิน หลังจากที่พูดไม่กี่คำเพื่อหยางเฉินบนสังเวียน หยางเฉินคิดว่าเขาเป็นใคร ใช่แล้ว หยางเฉินล่วงเกินองค์รัชทายาทโดยการปฏิเสธการเชื้อเชิญ ตอนนี้เจ้ายังต้องการโกหกเรา และปฏิบัติกับเราเหมือนเด็ก3 ขวบงั้นหรอ
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ